คุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันบ้างนะคะที
ครับ ไปเที่ยวไหนอีก่
กระบี่
ครับ
ที่เกาะห้อง
โอ้โห
เคยไปไหมคะ
อยากไปแล้วจะไปเจอตัวนี้ใช่ไหมคุณ
เขาบอกว่าไปเที่ยวที่นี่
ครับ
อย่านะคะอย่าหือนะคะนี่คือเจ้าถิ่นนะคะ
เดี๋ยวเขาจะงับเอานะ
เนี่ยค่ะปกติเราเห็นเฉพาะในน้ำจืดนะเอาจริงๆมีด้วยเหรอคะในน้ำเค็ม
ครับ โอ้โห นี่เขากำลังจะลงทะเลแล้วนะเนี่ย
ตายแล้วแล้วคนที่เล่นน้ำทำยังไงกันเนี่ย
โอ้โห <laughs> นักท่องเที่ยวก็งงเลยฮะว่ายจริงเหรอว่ายจริงไหม
ลงไปเลยเนี่ยดิฉันก็อยากดู
ลงจริงไหม นี่
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเนี่ยค่ะน้องคนนี้ค่อยๆเดินลงไปและทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เขา
แน่นอนฮะจุดเด่นของชายหาดก็คือพี่คนนี้ฮะ
และหาดทรายก็ขาวมากตัดกับสีผิวของเขามากเลยนะคะ
<laughs> นั่นสิฮะ
เนี่ยค่ะคือเกาะห้องที่จังหวัดกระบี่นะคะเขาบอกว่าเปลี่ยนทัศนคติชาวเน็ตที่แห่มาดูคลิปนี้เขาบอกว่าพี่เขาน่ารักดีนะนี่แหละเจ้าถิ่นตัวจริง
ครับ
เรามาถึงบ้านเขาเขาก็เหมือนออกมาต้อนรับ ที่แน่ๆแสดงให้เห็นว่าที่เกาะห้องของเมืองไทยนะคะเอานอกจากจะดูพี่เขาแล้วเนี่ยดูบรรยากาศรอบๆน้ำใสไหม
โอ้ สวยมากค่ะคุณ
เขียวไหมคะ
นี่พรีเซนเตอร์ของเกาะเนี่ยเขาว่ายน้ำอยู่ให้เห็นเลยน้ำใสจริงๆเอ้ยไม่เคยเห็นเลยนะว่ามันว่ายน้ำทะเลได้อะ
โอ้โห แล้วเขาจะไปไหนคะเนี่ย
เขาไปไหนแล้วนะไปขึ้นเกาะนู่นแล้วคุณ
โอ้โหเอาเนี่ยเอาเป็นว่าภาพรวมเป็นสถานที่ที่สวยงามเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะแต่ว่าถ้าไปเที่ยวก็อย่าลืมนะคะเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยส่วนพี่เขาจะออกมาเห็นเมื่อไรแล้วแต่โชคแล้วกันนะ
ครับ นะฮะเป็นธรรมชาตินะคุณนะ
ค่ะ